ชูวิทย์มาแล้วจ้า
แล้วที่800,000 กันหน่อยเว้ย ระวังกระจกกระจกกระจกก็กระจกให้เขาพับกระจกลงก่อน เครื่องไปไม่ได้ ระวังท่อร้อนอีกอ่ะ ไปฝั่งนู้นไปขึ้นฝั่งนู้นได้ค่อยๆลงค่อยๆลง
เดี๋ยวมัน
ยังไงเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยว
หนึ่งสอง
นั่งเลยนั่งเลย
แม่ระวังหล่นนะลูก น้องวานมา มีคนน้อง
เอานี่ผมจับอยู่ไม่เป็นไร
นั่งไหม
เหยียบนะระวังเหยียบเหยียบเหยียบนะ
ของใคร ป้าครับขึ้นป้าขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับ น้ำขึ้นเร็วมากเลย แล้วบริเวณแถวฝั่งธนเนี่ยคลองเยอะด้วย แล้วน้ำก็มาตามคลองตามท่อต่างๆ ตอกซอกซอยก็เยอะ ชุมชนต่างๆในฝั่งธนเนี่ยมีปริมาณมาก ในขณะเดียวกัน ทางหน่วยงานราชการยังไม่ได้กระจาย กองศูนย์อำนวยการหรือศูนย์ช่วยเหลือ แล้วก็ให้ชัดเจน ก็ทำให้คนแถบนี้เนี่ยร้านรวงก็ปิดถนนก็ไม่มีมีแต่รถก็ไม่มีมีแต่กองทัพเรือเอารถมาส่ง รับส่งประชาชนในบริเวณนี้ ลำบาก